ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero สิบ กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้สิ่งที่ผมจะนำมาพูดก็คือ ดันเจี้ยน อาร์ติแฟคต์ที่โดนเมินนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้จริงมากกว่าแสนคน เติมถูกเติมไวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ website เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม สามารถเติม Genshin ได้อย่างสะดวกและปลอดภัยโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น และก็พิเศษ ฉลองเพจครบแสนไลค์ลุ้นรับของรางวัลแบบจุกๆ มูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ตอนเติมก็อย่าลืมกรอก Code Xero สิบ เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติม จำไว้นะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องที่ Clever Pay ครับ ผมขอเดาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็คงคิดว่าเป็นดันเจี้ยน อาร์ติแฟค เซตเพต้ากับโบไลท์นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยดันนี้มันไม่ได้โดนเมินครับ แต่มันโดนลืม เพราะฉะนั้นดันที่โดนเมินจริงๆเนี่ยก็คือดันเจี้ยนที่มีชื่อว่าปากาเหล็กหลอมเหลวครับ ซึ่งผมได้พิจารณาจากการที่ดันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลย และอาร์ติแฟคที่มาด้วยเนี่ยก็จะมีเซตนิมดรีมกับเซตโวลุคาชาโกนะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดถึงความสามารถและข้อจำกัดของอาร์ติแฟคทั้งสองเซตนี้ว่าทำไมมันถึงทำให้ดันนี้โดนเมินนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปดูกันที่เซตแรกกันเลยครับ เริ่มด้วยเซตนิมดรีมก่อนเลยนะครับ ซึ่งความสามารถสองเซตเนี่ยก็คือเพิ่มโบนัสความเสียหายน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซตสี่ชิ้นสรุปสั้นๆเนี่ยก็คือเมื่อเราสร้างความเสียหายโดนมอน พลังโจมตีและโบนัสความเสียหายน้ำจะเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งข้อจำกัดของเซตนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่าง หนึ่งเลยก็คือตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็นตัว damage เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น damage จากทั้งในหรือนอกสนามก็ตาม สอง ก็คือตัวละครที่พรสวรรค์ไม่สเกลตามพลังโจมตีเนี่ยจะใช้ artifact เซตนี้ได้ไม่เต็มที่ครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากข้อจำกัดทั้งสองข้อแล้วเนี่ยตัวละครธาตุน้ำที่ใช้ได้ก็จะเหลือแค่สามตัวจากสิบเอ็ดตัวนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยซิงชิว อายาโตะ และชายครับ แต่ตัวละครบางตัวในนี้เนี่ยก็ไม่นิยมใช้เซตนี้ครับ เช่นนายน้อยเนี่ยนิยมใช้เอมเบมและอายาโตะเนี่ยก็นิยมใช้เอ็กโคครับ ส่วนชายเนี่ยถึงแม้จะใช้เซตนี้ได้คุ้มก็จริง แต่เพราะเป็นตัวละครห้าดาวทำให้ไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนที่จะมีชายใน ไอ ดี ครับ ต่อมาจะเป็นเซตวอรุคาชาโกนะครับ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็ดังนี้เลย เซตสองชิ้นเพิ่มพลังชีวิตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เซตสี่ชิ้นเนี่ยก็คือเพิ่มความเสียหายสกิลธาตุและท่าไม้ตายขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตัวละครได้รับความเสียหาย ความสามารถเพิ่มความเสียหายสกิลธาตุและก็ท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับ และเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะยังคงเกิดขึ้นได้ ถึงแม้ว่าตัวละครจะอยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ครับ ซึ่งข้อจำกัดของเซตนี้เนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งข้อ คือสกิลเซตสี่ชิ้นเนี่ยมันเฉพาะตัวเกินไปครับ และเมื่อพิจารณาจากข้อจำกัดแล้วเนี่ยถ้านับแค่คนใช้ครบสี่เซตนะครับ ตัวละครที่ใช้ได้ก็จะเหลือแค่ดีเชียคนเดียวเท่านั้น แต่ด้วยความที่ดีเชียเนี่ยเป็นตัวละครหลุด rate ทำให้ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีตัวละครตัวนี้ครับ สรุปเลยนะครับ สาเหตุที่ดันแฟกนี้โดนเมินเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าอาร์ติแฟคในดันทั้งสองเซตยังดีไม่พอให้ฟาร์มครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตนิมดรีมที่มีเซตอื่นดีกว่า หรือเซตวอลุคาชาโกที่มีตัวละครใช้ได้น้อย ก็ล้วนแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้ดันนี้โดนเมินครับ และสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับสิ่งที่ผมได้นำมาพูด ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ